การเรียนรู้เนี่ยเริ่มต้นที่ใจ เริ่มที่ใจ ใจเป็นต้นใจเป็นประธาน และเมื่อเริ่มต้นที่ใจเนี่ยครูกับศิษย์ จะมีความสัมพันธ์ได้ ก็ต่อเมื่อ ศิษย์มีความรู้สึกไว้ใจ มีความรู้สึกปลอดภัย ที่จะเข้าใกล้ ดังนั้น ดิฉันเคยเสนอทฤษฎี Touch and Trust คือ ไว้ใจแล้วก็ปลอดภัยนะคะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราสามารถสัมผัสใจ ครูกับศิษย์เนี่ยสัมผัสใจซึ่งกันและกันได้ เมื่อนั้นศิษย์จะรู้สึกปลอดภัยและมีความรู้สึกว่าต้องการจะเข้าใกล้ เมื่อไหร่ก็ตามศิษย์ต้องการเข้าใกล้ครู และครูต้องการเข้าใกล้ศิษย์ความสัมพันธ์จะเกิดขึ้น ดิฉันอยากจะกราบเรียนว่าการบรรยายไม่ใช่สิ่งเลวร้าย ถ้าเหมาะสม นะคะ บรรยายได้ แต่ต้องรู้ว่าพอเหมาะอย่างไร สิ่งที่ครูจะคิดต่อไปก็คือ ถ้าจำนวนนักเรียนของเรามีมากขึ้น ถ้าวิชาที่สอนมีสาระที่ยากขึ้น เราจะทำอย่างไร ถ้าวัยของเด็กเปลี่ยนไป จากวัยเด็กวัยเรียนไปสู่วัยรุ่น และไปสู่วัยผู้ใหญ่ในระดับมหาวิทยาลัย เราจะทำอย่างไร ดิฉันเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย สิ่งที่ยากที่สุดคือทำให้นิสิตนักศึกษาเป็นผู้ใหญ่ ทำยังไงเขาจะเป็นผู้ใหญ่ มาทัวร์ มีวุฒิภาวะ ไม่มั่วและไม่ชุ่ย ขอสองอย่างนะคะ ทำได้ค่ะ นั่นก็คือผูกพัน เขารู้สึกปลอดภัยที่จะบอก เขารู้สึกปลอดภัยที่จะเล่าบรรยายต่างๆ ลูกศิษย์ของดิฉันขณะนี้เป็นผู้นำในวงการศึกษา เอ่ยชื่อทุกคนก็จะรู้จักและหลายคนจะหมั่นไส้นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะดิฉันคิดว่า มูลนิธิยุวสถิรคุณเนี่ย ได้นำพระราชดำรัส ที่มีคุณค่าต่อการเรียนรู้มากที่สุด พระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อยู่ที่ใจ ทุกข้อเลยจะเป็นเรื่องของใจทั้งสิ้น ใจของครูและใจของศิษย์